โลกมหัศจรรย์ของแมลงมันกัดตายนะแมลงกินได้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยปลูกพืชไร้ดินนะไม่ง้อแสงอาทิตย์ด้วยสุราไทยก้าวไกลระดับโลกถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ
รถก็ขายครับ ขายแฟรนไชส์ก็ขาย โครงการ ซี เอส อาร์ นะครับช่วยเหลือเกษตรกรที่ไร้ภูมิปัญญาจังหวัด
ขับไปขายที่ไหนก็ได้
คือเจต้าครับมาจากโตโยต้าใช่ครับโตโยต้ากับเจเตอร์
ทูเก็ต เครื่องกันสุราพรีเมียมเมากันทั้งวันอ่ะมีเครื่องเนี้ยไหนดูมานีหน่อยมีนมมานีตู้คีบทุเรียนใหญ่ที่สุดในโลกจะได้ไหมนะ มาแล้วมาแล้ว โซนควายนะอันนี้เป็นควายนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยควายลิง
กูลาอุตัง
คาปิบาร่ามันขี้ในน้ำนะส่วนขวามือก็สนนราคาอยู่ที่ สี่ล้านไม่ขาดไม่เกินนะตัวนี้ก็ปูตินขี่มาแล้วนะควายนี้งูจะสวยหน่อย สวัสดีครับวันนี้พามางานงานเกษตร ในร่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์แสดงสินค้าเมืองทองธานีไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันว่า งานเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เข้ามาก็เจอทุเรียนยักษ์ก่อนเลยนะ เดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรกันนะอันนี้เป็นเครื่อง เครื่องอะไรเครื่องปอกทุเรียนเนี่ยเฮ้ยมีจริงๆด้วย ซี ที สแกน การออกแบบเครื่องคัดแยกความอ่อนแก่ หนอนเจาะ เมล็ดทุเรียนด้วยเทคโนโลยี ซี ที สแกนโอ้โหก้าวหน้าแต่เก็บของแล้วนะเอ้า วันนี้วันวันสุดท้ายกันงานกำลังเก็บของเลย อันนี้อะไร เปิดโลกมหัศจรรย์ของแมลงมันแมลงโปรตีน กัดตายนะ เฮ้ยไปดูแมลงมันของจริงข้างในนั้นนะ นี่เนี่ยครับแมลงมันแมลงกินได้ที่แพงที่สุดในประเทศไทย บ่อจำลองการปล่อยแมลงมันอันนี้เป็นกรงผสมพันธุ์ของเขานะ
ไม่ได้สับไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไร
โอ้โห
เขาได้อยู่ ใช่ครับ
แมลงมันก็เป็นมดชนิดหนึ่งนะ
งามอ่ะ
เหมือนมดงาม ก็เขาบอกว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเหมือนกันนะนี่เป็น บูธของบริษัท Civic Agrotech นะอันนี้เขา ปลูกพืช ประมาณว่าไร้ดินนะ ไม่ง้อแสงอาทิตย์ด้วย ใช้ไฟใช้แสงไฟ ปลูกผักสลัดได้หลากหลายชนิดไม่ง้อดินไม่ง้อแดด
หักได้
ไม่ง้อดินไม่ง้อแดดแต่จะเปลืองไฟนิดนึง เราก็มาเอาสักวันสุดท้ายของงานซะแล้วสิ กำลังเก็บพอดีเราเลยไม่ได้ดูกระบวนการหมักสุราชุมชนนะสุราไทยก้าวไกลระดับโลก กำลังเก็บของอยู่พอดีเลย อันนี้เป็นอะไรครับสมบูรณ์ Advance
โดนจับแกบครับ จับแกบในฟาร์มไก่เนื้อครับ
โอ้ ฟาร์มไก่เนื้อ
ไก่เนื้อครับ
เขาต้องไปกับแกบด้วยเหรอผม
ปกติการเลี้ยงแต่ละครั้งอะต้องมีการกัดแกบทุกครั้ง เพราะถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงแล้วเราไม่กลับเนี่ยมันจะมีการสะสมของพวกขี้ไก่พวกแก๊สแอมโมเนียจากของเสียครับมันจะทำให้ไก่ป่วย
ถ้าไม่ใช้เครื่องจะใช้อะไร
การจะใช้คนเป็นคนกลับอะครับก็จะใช้คนนะครับซากค่อยๆแซะไปครับทำให้มันร่วนให้ระบายแก๊สให้ให้กลับพลิกหน้าของเสียวันละครั้ง
อ๋อ โอ้ทำทุกวันเลยแต่ถ้ามีเครื่องก็จะ
วันใช่ครับผม ใช่แต่ว่า
ปล่อยเลยคนก็ตกงาน
คิดว่าอาจจะเข้าไปเปลี่ยนไปทดแทนหน้าที่งานตรงนี้ครับให้คนไปทำงานอื่นแทน
นี่ใช้แบตเตอรี่แน่เลย
ใช้แบตเตอรี่ใช่ครับผม
เพราะมันเคลื่อนที่ตลอด
ครับผม
ต้องแบบว่าอยู่ในวงการเลี้ยงไก่จะรู้
อ่า
ขอบคุณครับ
ผมเลยครับครับ
อุบลไบโอเอทานอล ระบบและบริการหลักนะศูนย์บริการข้อมูล ทางการเกษตรมีมาออกบูธด้วยโอ้กำลังเก็บของตรงนี้เก็บของมาไม่ทัน เดี๋ยวไปเดินดูบูธที่ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะวันนี้มาซะเย็นแล้วก็เลยไม่ทันนะ ของมหาวิทยาลัยก็มาออกหลายบูธนะอย่างอันนี้เป็นอะไร กรมการข้าว นี่เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อว่ามีการให้ความรู้เกี่ยวกับทางการเกษตรที่ดีที่สุดในโลกเลยนี่แม่ฟ้าหลวงก็มาก็กำลังเก็บของกันนะเนาะนี่อะไร เครื่องกำจัดขยะ
เราทิ้งก่อนได้นะเต้
นี้เป็นถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ อันนี้โตโยต้าโอ้เป็นแบบ รถขายกาแฟ
ถามได้นะครับ
อันนี้ขายรถหรือขาย
อ่ารถก็ขายครับ
ขายอะไร
ขายแฟรนไชส์ก็ขาย
ของโตโยต้าเหรอ
ของโตต้าครับกาแฟก็ของโตต้าครับ
ไอ้อ๋อ
เป็นธุรกิจใหม่ของโตต้า
ตายแล้วตายแล้วโตโยต้าเอาหมดแล้ว
โครงการ ซี เอส อาร์ นะครับก่อนหน้านี้ช่วยเหลือเกษตรกรที่ไร่ทุ่งยางจังหวัดน่าน
ขายแฟรนไชส์กาแฟด้วย
ใช่ครับขาย
ว่าผมซื้ออย่างนี้ไปก็ขายกาแฟได้เลย
ใช่ครับอ่าก็จะมีแบบรถพักก็ประมาณล้านสี่ครับ
อ๋อผมถ่ายหน่อย อ่า
แล้วมี kiosk มี standalone มี outdoor
ถ้าเป็นรถอย่างนี้
รถแบบนี้รวมอุปกรณ์มาเลยครับพร้อมสูตรเลย ล้านสี่ครับลูกค้าลูกค้าหักเอง
รวมรถด้วย
ใช่ครับรวมรถด้วย
อันนี้มันรถอะไรอ่ะ
อ่าไอ
แชมป์
บี ศูนย์ ครับ ตัวรถจะอยู่ที่ห้าแสนเหรียญครับจะมีตีตู้อีกสี่แสน
แบบตามนี้เลย
ใช่ครับ อ่าลูกค้ามีสองแบบครับ แบบยืนข้างล่างกับยืนบนรถ
หน้านี้เป็นแบบอะไรยืนข้างล่าง
อันนี้แบบยืนผมข้างล่าง
อ๋อ
หรือลูกค้ามีแบบเป็นของตัวเองลูกค้าก็มาคุยกับเราได้ เราก็ออกแบบตามใจลูกค้าได้
การใช้กาแฟนี่ต้องมีการเสียอะไรรายเดือน
เสียเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
นานเท่าไหร่
อ่า อยู่ที่ทางลูกค้าคุยกับฝ่ายการตลาด
แล้วไม่จำกัดว่าจะต้องไปขายที่ไหนถ้ามีคนขายเดิมอยู่อะไรเงี้ย
ขับรถไถ ถ้าออกงานออกบูธของเนี้ยถ้าลูกค้ามีออกไปเรื่อยก็มีคนมาติดต่อนะครับอย่างผมมาขายวันนี้ก็มีคนติดต่อไปโคราชแฟร์อย่างนี้ก็มีถ้าลูกค้าได้ออกงานเดียวปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีคนติดต่อไปเรื่อย
ติดต่อไปทำไง
ติดต่อไปขายครับ
อ๋อเหรอ
ติดต่อไปขาย
ติดต่อไปขาย
ใช่เห็นเราขายก็ติดต่อไปขาย
ร้านสี่ถ้าซื้อรถธรรมดาก็ได้คันเดียวอันนี้ได้ร้านขายกาแฟด้วย
เอ๊ะ ได้เงิน
ขับไปขายที่ไหนก็ได้เออเข้าท่าเว้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งดูอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งหนึ่งจะเป็นตู้แช่ขาตู้เก็บของตรงกลางจะเป็นห้องเก็บของ
ให้เปิดฝั่งซ้ายมือขายใช่ไหม
ใช่ครับ ข้างหลังจะเป็น ตู้เย็น
ขึ้นยังไง
ผมจะมีบันได มันขึ้นไม่ได้มันมี
ขึ้นจากข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมถูกแล้ว
อ่าใช่ครับ
จากฝั่งนี้
บันไดอยู่จากข้างนอก
ชื่อร้านให้ผมอ่านว่าอะไรเนี่ย
ทูเกต้าครับมาจากโตโยต้าใช่ครับโตโยต้ากับทูเกเตอร์
ทูเก็ต อ่า
เอาเป็นคำผสมครับมาผสม
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโอเล่ครับ
ครับ สนใจน่าสนใจ
ถ้าเจอทำเลดีๆนะลูกค้าก็อย่างมางานนี้ก็ สองร้อยแก้วมีครับ
ชาทิส ชาภูเก็ต
มันมันจะเป็นเหล็กแล้วที่กัน
เครื่องกลั่นสุราไทยเหรอ ทำเหล้าขายได้เหรอสยามจินจินแรกแห่งสยาม อืมอันนี้ไม่เข้าใจเฮ้ยอันนี้เครื่องกลั่นสุราไทยทีหลังเราก็ไม่ต้องไปซื้อเหล้าแล้วนะเราเครื่องนี้เราไปกลั่นเหล้ากินเองได้เลยเครื่องกลั่นสุราพรีเมียมน้ำมันหอมสมุนไพรเมากันทั้งวันอ่ะมีเครื่องเนี้ย เครื่องที่เห็นนี่เอาไปกลั่นเหล้านะก็คือเหล้า สุราชุมชนอะไรเงี้ยนะ วาย วายแปลว่าทำไม อ้อยใจ หอมหมักจากอ้อยกลั่นด้วยใจก็เลยกลายเป็นอ้อยใจ รถโบราณไทยที เนี่ยขายบนรถเลยอ่ะ นี่เป็นสุรากั่นทำจากอ้อย อันนี้เขากั่นให้ดูเหรอ
อันนี้เป็นเหล้าอ้อย
ขอเหล้า เหล้า เหล้าจากน้ำอ้อย ยี่ห้อ ชัยภูมิอันนี้เป็นไร่พารวยมหาสารคามเป็นสุราชุมชนนะ เออ อันนี้เป็นรถขายผัดไทยนะ อันนี้ขายอะไร ยากิโทริไก่ย่างเสียบไม้ ไผ่ทองไอศครีม อันนี้มานีมีนม ไหนดูมานีหน่อยมีนมมานี ขายพวกชา ปังปิ้ง สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน ไปเดี๋ยวไปดูอีก
ไหน
ในงานมีอะไรอีก
เก้าสิบบาท
เอ ไอ สายเลือดไทยเลี้ยงเป็ดไก่สายพันธุ์โลก เก็บของแล้ว อันนี้เป็นอะไรครับเข็มเล็ก เข็มเหล็กฐานรากทุกงานก่อสร้าง
เอาโบรชัวร์ไปศึกษาก่อนก็ได้ครับ
ใช่ครับ ผมถ่ายได้เนาะ
ใช่ครับผม
เข็มเล็กก็คือ ทำเป็นฐานบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมเราเป็นขายเข็มพร้อมกับติดตั้งครับ
เอาเป็นเป็นเกลียว
ใช่เราจะหมุนลงไปเลยครับ
หมุนเอา แล้วมันจะแข็งแรงไหมเนี่ย
แข็งแรงครับผม
แล้วเราจะรู้ระยะเหรอว่าจะลงไปเท่าไหร่
เราจะถามลูกค้าก่อนว่าต้องการเป็นรับโครงสร้างแบบไหน แล้วพื้นที่หน้างานเท่าไหร่ครับผม
อืม
แล้วเราจะคำนวณเป็นรุ่นเข็มออกมาให้ได้เรามีทีมวิศวกรคำนวณอยู่ครับ เครื่องมือที่เราติดตั้งได้แคบสุดคือห้าสิบเซนครับเราสามารถเข้าได้ครับเสาเข็มของเราจะมีอยู่สี่แบบคือรุ่น N รุ่น F รุ่น เอฟ เอส รุ่น D รุ่น D คือถึงชั้นดินดานครับ
บ้านสักสองชั้นไหวไหม
ไหวครับ
อืม
เรารองรับถึงบ้านสี่ชั้นเลยครับ
ไปรษณีย์ไทยเดลิเวอรี่ อันนี้ปังนมควาย นมควายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแลคโตสเปิดตัวแทนจำหน่าย อันนี้อะไรตู้คีบทุเรียนใหญ่ที่สุดในโลกโอ้ผู้คนต่อคิวคีบทุเรียนดิเอาแล้วเดี๋ยวไปดูเขาคีบทุเรียนกันนะ มีแววไหม ไหนล่ะ นี่อ่ะอันนี้เป็นตัวคีบนะจะได้ไหมนะ มาแล้วมาแล้ว เออน่าเสียดาย ธนาคารออมสินก็มานะครับออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมนะครับ ตรงนี้ก็เป็น โซนควายนะ ควาย Buffalo and Exotic Expo เป็นพวกผลิตภัณฑ์จากควายนะ เฮ้ยมีควายจริงๆเหรอ
ด้านในก่อนได้นะคะ
ข้างในมีอะไรมีควายใช่ไหม
ใช่ค่ะมี เป็นน้องโบน้องแอปแล้วก็ทางนี้จะเป็นของทางสวนสัตว์ศรีอยุธยาค่ะมีแพะม้าคาปิบาร่าไฮยีน่า
งู อันนี้เป็นงู อะไรเนี่ยงูเหลือมปะ มาจากศรีอยุธยาพาร์คอยุธยานี่เองโอ้ จับงู เขามีบริการอุ้มงูได้ด้วยนะ นี่เป็นอะไรครับแคระนะตัวน้อย อันนี้เป็นควายนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยควายอันนี้เป็นตัวอะไรนะไม่มีป้ายบอก นี่เป็น ม้าแต่ม้าตัวเล็กนิดนึงน่าจะเป็นประมาณแบบม้าแคระอะไรเงี้ยนี่ก็ให้อาหารสัตว์นะ นี่อะไรอ่ะเฮ้ย ลิง
อูลาอูตัง
อูลังอูตัง
ไปเจอ
เอาแล้วอูลังอูตัง อันนี้ก็เป็นคาปิบาร่านะครับ คาปิบาร่าคุณสมบัติของมันก็จะไม่เหมือนสัตว์อย่างอื่นนะมันขี้ในน้ำนะ อันนี้ก็เป็น วัว ตัวซ้ายมือก็จะมีราคาถึงสามล้านห้าเลยนะ ส่วนขวามือก็สนนราคาอยู่ที่ สี่ล้านไม่ขาดไม่เกินนะตัวนี้ก็ปูตินขี่มาแล้วนะควายนี้ ไม่ธรรมดาเลย มันชื่อว่าน้องคิงคองนะ โอ้มาดูใกล้ๆเลยเนี่ยตัวนี้ ควายเผือก ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าล้าน มาดูรูปมันชัดๆมันกำลังหลับอยู่ตัวนี้ก็จะเรียกเราจะเรียกมันว่าตัวดองกี้ไหม มองใส่หน้า ใส่ปลอกคอด้วยเนี่ยแสดงว่ามันมีเจ้าของ นี่มาดูลิงอุลังอุตัง
อูลาอูตังแรงน้องเยอะมากครับ
หรอคะ
แล้วก็ดูงูด้วยนะงู งูจะสวยหน่อย โดมนี้มีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันมันคือท้องฟ้าจำลองนั่นเอง
งานวิจัยต้นน้ำเพื่อเป็นการแก้ปัญหากระบวนการผลิต อาดาสนับสนุนงานวิจัยในการ
แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนสินค้าโอท็อปหรือเปล่าเนี่ย น้ำผลไม้ร้านนี้ขายอะไรครับชนะหรือแพ้ครับ นี่เป็นอะไรครับขนม เพชรบุรี นี่อะไรกำลังเก็บเลย เก็บแล้วขมิ้นชัน วุ้นเส้น น้ำมันมะพร้าว
แมงชิม
แมงกะพรุนกรอบ
อันนี้ของปลอมครับเผ็ดนิดนึงนะได้นะ
เป็นไงครับ
ก็ก็ใช้ได้นะ
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
ปลา
เหมือนปลา
คล้ายปลา
เพราะแมงกะพรุนเป็นอาหารทะเลเนาะ อืม
มาจากทะเลแบบมาที่ข้าวทาน
โอ้ไม่เคย ไม่เคยเห็น
นิดนึงอร่อยนะคะแล้วก็คอลลาเจนสูงมากในตัวของเขาเนี่ยคอลลาเจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะยิ่งกว่าอาหารเสริมอีกนะคะ
อันนี้เป็น นวัตกรรมบำรุงน้ำนมคุณแม่หลังคลอด ข้าวโอ๊ต อันนี้เป็นอะไรเนี่ยนวัตกรรมการจัดการขยะอินทรีย์ นี่อะไร สุราแช่แล้วก็มีนมด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรแต่ข้าวประวานข้าวไร้แป้งโคโค่ดำเนินทกส แกลมแปลว่าทกส ทกสก็มานะไม่มาไม่ได้งานอย่างนี้อันนี้อะไรผลิตภัณฑ์สมุนไพรผิวแพ้ง่ายอันนี้อะไรอาหารเสริมพืชเอาไปเหมือนปุ๋ยนะอันนี้เป็นเครื่องมือช่างเครื่องขายของอัตโนมัติ Civic Agrotech อันนี้เขาจะปลูกผักแบบไม่ง้อดินไม่ง้อแดดเลยนะเนี่ยแล้วก็สามารถควบคุมจากโทรศัพท์มือถือเราเลย นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกโหนี่เครื่องหมดเลยเนี่ยไม่ต้องเมื่อยแรงเลยใส่เครื่องอย่างเดียวนี่เครื่องล้างถาดเพาะต้นกล้าอันนี้เป็นเครื่องชั่งและบรรจุอัตโนมัติรุ่นติดกับถังพักเครื่องยกกระสอบข้าวเนี่ยโอ้โหไม่ต้องยกเองแล้วเครื่องชั่งแล้วก็บรรจุอัตโนมัติบรรจุลงกระสอบเลยนี่ก็เป็นโดรนนะ โดรนเกษตรมีสี่ใบพัดสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างแบรนด์ของตัวเองมาติดต่อเขาได้นะถ้าอยากมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองไม่ต้องทำโรงงานเองเมล็ดพืชก็มีขายเนาะงานนี้ โกอาโก้ฟาร์ม กว่าจะมาเป็นช็อกโกแลตที่คุณชื่นชอบนี่ต้นโกโก้แล้วก็มาเป็นช็อกโกแลต
จากไอตัวนี้ปุ๊บอะเราก็มาทำการก็คือมาหมักเพื่อได้เมล็ดตัวนี้ขึ้นมาคราวนี้เขาเรียกว่าเมล็ดแห้งโกโก้แล้วกระบวนการต่อมาคือถ้าเราจะทำเป็นผงเราเอาตัวเนี้ยไปบีบเพื่อให้ได้ตัวน้ำมันออกแล้วได้กากกากตัวเนี้ยคือไปปั่นเพื่อเป็นผงกระบวนการเป็นอย่างนี้เลยลองมือนะอันนี้
อืม
dark เจ็ดสิบ
อ๋อนี่คือกินได้เลย
อันนี้อันนี้ dark พี่
เออ
ลองจิบจิบดูเป็น dark เจ็ดสิบ ได้เลย อันนี้ช็อกโกแลตแท้
แล้วเราจะดูยังไงว่าอันไหนแท้ไม่แท้เขา
เวลาเราจับตรงเนี้ยตอนนี้มันเย็นเนาะถ้าเราออกนอกห้องสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีความหนืดแต่ถ้าช็อกโกแลตปลอมอ่ะอย่างนี้ไปเถอะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
เกือบจะหมดแล้วอันนี้ลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรไร่ภูฟ้าใสนี่รับปรึกษางานด้านการเกษตรด้วย